สวัสดีค่ะ ช่องคุณพี่จิปาถะนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะทำกล่องของขวัญกันนะคะ เหรียญโปรยทานกล่องของขวัญนะ นี่ น่ารักน่ารักนะคะ ง่ายๆนะ ง่ายๆ มือใหม่ก็ทำได้นะคะ ไม่เปลืองเลยนะ อันนี้จะเป็นจะเป็นริบบิ้น ตาละคังอะ ที่เป็นลายนะคะ นี่ นะก็จะสวยหน่อย ตัวนี้เป็นตา ที ดับเบิลยู นะคะ อันนี้เป็นลายสอง สองด้าน ลายเหมือนกันเลย อันนี้สวยเนื้อดีด้วย อุปกรณ์ อุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้นนะคะ เบอร์สอง ความยาว ยี่สิบสี่ นิ้วตัดมาสามเส้นนะ แล้วก็พับทบครึ่งนะคะ นี่ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ตัดมาสามเส้นพับทบครึ่ง แล้วก็มีเหรียญ เหรียญหนึ่งบาท สองบาท สามบาท สี่บาท ห้าบาท สิบบาทนะคะ มีตัวดิ้นผ้านะคะ ตัดมาหกนิ้วสองเส้นนะคะ กรรไกร แล้วก็มีปืนกาวนะคะ แล้วก็มีตัวตกแต่งก็จะเป็น อันนี้จะเป็นดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบ เอ่อ น่าจะเป็น เหมือนเหล็กอะค่ะ อันนี้ซื้อมา แต่ถ้าใครมีดอกกุหลาบอย่างอื่นก็ ดอกกุหลาบผ้า ดอกกุหลาบจิ๋วอะไรอย่างเงี้ย ใช้ได้เหมือนกันนะคะ พอดีมีอันนี้ ก็เลยเอามาใช้ เอาเป็นสีนี้ดีกว่าเนาะ ปืนกาวเสียบไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ริบบิ้น ยี่สิบสี่ นิ้ว สามเส้นพับทบครึ่งใช่ไหม แล้วก็ อ่า เอาขึ้นมาทีละเส้นค่ะ พับทบครึ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็พับลงมาอย่างนี้นะคะ นี่ พับลง พับเส้นนี้ไปข้างหลังแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม แล้วก็พับ ปิดข้างหน้า พับทางนี้ลง แล้วก็เอาปลาย สอดนะคะ เนี่ย ทำแบบนี้ทั้งสามเส้นนะ เอาใหม่ นี่ค่ะ เราพับครึ่งแล้วใช่ไหม อ่า ก็พับลงมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม พับลงมาแบบนี้ค่ะ พับไปข้างหลัง มาข้างหน้า พับลง แล้วก็เอาปลายทางนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ อ่ะ อีกทีนะคะ พอเราได้มาแล้วเราพับลงแบบนี้ใช่ไหม จับผ้าขึ้นนะคะ พับให้มันเป็นสามเหลี่ยม ตรงที่เราพับตรงนี้ค่ะ พับลง พับไปข้างหลังนะคะ ให้มันเสมอกันกับขอบเนาะ พับมาข้างหน้า แล้วก็พับลงข้างล่าง แล้วก็สอดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จับแบบนี้นะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองทับ เส้นที่สามทับ แล้วเราก็จับให้มันไขว้กันแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นไขว้แบบนี้ เห็นไหมคะ บนล่างบนล่างบนล่างแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ไอ้ไอ้แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็หนีบไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มจากเส้นตรงกลางเนี่ยค่ะ ไปข้างหน้าแบบนี้ อยู่แบบนี้ใช่ไหม ฝั่งนี้เราก็เอาเส้นตรงกลางนี้ลงข้างล่างเส้นนี้ โผล่มาแล้วมาขัดกันตรงนี้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาเส้นนอกนี่ค่ะ ไปใต้เส้นนี้ แล้วก็มาตรงนี้ เส้นนอกตรงนี้ฝั่งนี้นะคะ ทับ ขึ้น ทับ นี่มันก็จะมาลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆดึงนะ ค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ ดึงทุกเส้นนะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม เราก็พยุงไว้ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเส้นตรงกลางนี้นะคะ มาข้างหน้าเส้นนี้ แล้วก็ไปอยู่ตรงกลาง แล้วเราก็เอาเส้นตรงกลางฝั่งนี้ มันเหมือนสานขัดเลยนะคะ แล้วก็มาทางนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเส้นนอก มา ไป ฝั่งนี้นี่ นี่ แล้วก็นี่ มันก็จะมาขัดตรงนี้ เนี่ยค่ะ เราก็ดึง ดึงให้กระชับนะคะ เห็นไหม มันก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ อ่า ช้าๆนะ สามเส้นนี้ใช่ไหมคะ เราเริ่มจากเส้นตรงกลางนี้นะคะ อ่า ทับไปเส้นข้างหน้า ไว้ก่อนนะ เราก็หนีบไปก่อน เสร็จแล้วกลางฝั่งนี้เราก็ซ้อนแล้วมาทับตรงนี้ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เอาเส้นนอกสุด นี่ นี่ มันก็จะเหมือนสานขัดนะคะ เส้นนอกตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ เหมือนสานขัดนะ แล้วเราก็ใส่เหรียญไปเลยค่ะ ใส่เหรียญเข้าไปตรงนี้ เห็นไหม เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นมุม สี่มุม เหมือนเดิมนะคะ เราสานอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะมันก็จะมาบรรจบกันนะคะ ฐานอีกครั้งหนึ่งนะ ก็คือกลางไป กลางทางนี้ไป แล้วก็มาขัดกันเองแบบนี้ จะเห็นไม่ชัดเนาะ แล้วก็ เส้นนอกสุดมา ขัด หนีบไว้นะคะ มาขัด นี่ก็มาขัดกันตรงนี้ เห็นไหม แล้วก็ดึง นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่มาแล้วมันก็จะมาชนกันอย่างนี้ใช่ไหม แล้วพอมาลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็สอดค่ะ สอดตามทางของริบบิ้นนะ เหมือนเส้นเนี้ยมันต้องไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราสอดไปนี่เลยค่ะ เพื่อล็อกนะ สอด แต่อย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะ อันนี้มันพาดมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็สอดเข้าตรงนี้เลย นี่เห็นไหมคะ ส่วนตัวนี้ เนี่ย ไอ้ฝั่งนี้เราหนีบไว้ก่อนนะ ส่วนตรงนี้มาอย่างนี้ใช่ไหม จริงๆอ่ะเราสอด สอดจากตรงนี้ก็ได้นะ แต่มันตามไปไม่เป็นไร เราก็มาสอดตรงนี้ นี่ค่ะ สอดไปเลย เดี๋ยวค่อยดึงจัดนะคะ แล้วเส้นนี้ล่ะ เส้นนี้มันก็ขึ้นตรงไปอย่างนี้ใช่ไหมนี่ อ่ะ ขอกลับมาทางนี้นะคะ ตรงไปอย่างนี้ อันนี้เราก็สอดตาม ตามก็คือตัดสอดตาม ลายเส้นของมันน่ะนะคะ มันก็จะไปอย่างนี้ อันนี้ มันไปอย่างนี้ใช่ไหม สอดตามไปเลยค่ะ นี่ พอเราเริ่มล็อก เราก็ค่อยๆขยับให้สวยก่อนนะคะ อย่าดึงแรงนะ เดี๋ยวขยับก่อนเลย ดึง ดึง ดึงให้กระชับก่อนเลยนะคะ มันจะได้สวยๆ ดึงทุกอันนะ ค่อยๆดึง เสร็จแล้วเราสานต่อค่ะ เพื่อความแน่นหนา สานไปเลย เก็บไปให้หมดริบบิ้นเลยนะคะ นี่ ส่วนอันนี้ อันไหนที่มันโผล่ๆแล้วก็เก็บให้หมดไปเลยนะคะ มันจะได้แข็งแรงเนาะ นี่ มันจะตามทางของมันเลยนะ ขอไว้หน่อยนะ อืม เอ๊ะ ปืนเก่า เสียบไว้แล้ว ส่วนอันนี้ก็มาตรงนี้เลยค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ อ่า อันนี้อีกหน่อย บางคนก็ถ้าคิดว่ายาวไปก็ ก็ปรับความยาวเข้าอีกนะ แต่ว่าถ้ายาวแบบไหนมันก็ดีอย่างตรงที่ว่าเรา มัน มันแข็งแรงนะคะ เนี่ย เราดึงมันก็เสริมความแข็งแรงไป พอได้แบบนี้ใช่ไหมคะ ตัดไปเลยค่ะ ตัดให้กระชับนะ ทีนี้มันมาอย่างเงี้ย เราอยากให้มันเป็นเหลี่ยม เป็นเหลี่ยมข้าง ขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็จับ จับมุมเนี่ยค่ะ บีบหน่อยนึง อึ๊บ นี่ บีบช่วยมันหน่อยนะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ เราเสียบปืนกาวไว้นะ นี่ เราก็ตามตามมุมเนี่ยค่ะ ถ้าเราอยากให้มันตั้งมันจะได้แบบขึ้นเป็นทรงนะ สี่เหลี่ยม นี่เห็นไหมคะ ทรงสี่เหลี่ยมแล้วอย่างนี้ นี่ แล้วทีนี้ เอ่อ เราก็ใช้ไอตัวที่ดิ้นผ้านะคะ เดี๋ยวเรายิงปืนกาวเลย เราจะไว้ตรงกลางใช่ไหม ไอตัวเนี้ยค่ะ ตัวดิ้นเนี่ย เราปาดตรงแปะกาวมาตรงนี้เลยค่ะ กาวมาตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วเราก็แปะค่ะ นี่ ชายมันจะโผล่นะคะ ชายมันจะโผล่ข้างนะ เสร็จแล้วเราก็หันมาอย่างนี้นะคะ อีกเส้นหนึ่งค่ะ ทับไปเลย เราก็วางเลยหน่อยนะ เลยนิดนึง นี่ กดกดหน่อยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไม่ติดนะง่ายๆนะคะ ง่ายๆ มือใหม่ก็ทำได้นะ นี่เลยค่ะ นี่ ก็จะโผล่สองฝั่งนี้ เห็นไหมคะ โผล่สองฝั่งนี้ พอเรากดนิดนึงนะคะ พอมันเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหม เราก็ยิงกาวตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะวางดอกไม้เนาะ ใครมีดอกไม้อะไรก็ดอกไม้จิ๋ว ดอกไม้ผ้า หรือตัวตกแต่งมุกอะไรได้หมดนะคะ แต่บังเอิญพี่มีตัวนี้นะ วางไปเลยตรงกลางนะคะ นี่ แล้วเราก็ตกแต่งปลายนะคะ ง่ายแล้วสวยดูดี นี่เห็นไหมคะ ง่ายๆนะ แต่ถ้าใครอยากให้เล็กกว่านี้เราก็แบ่งได้นะ แบ่งริบบิ้นเก้ามิลก็ได้ อาจจะเล็กกว่านี้หน่อยนะ อันนี้เบอร์สองไม่ได้แบ่งนะคะ ไม่ได้แบ่ง สวยนะ น่ารักค่ะ นี่เราเราตกแต่งแค่นี้ก็ก็สวยแล้วนะคะ ก็น่ารักแล้ว นี่ถ้าเป็นริบบิ้นริบบิ้นมีลายนะ ก็จะสวยอีกแบบนึง นี่นี่มีลายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เออ อันนี้ก็สวย สวยเหมือนกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ